ทำไปทำมาหนูลงอยู่หนูไม่ลงแล้วนะไม่เป็นกับเขา
cái gì đó phải yên em
ใบเศร้าไม่ใช่หรือ
sao mà thằngมันđấy.
ถ่ายรูปด้วยนะ ว่าจะขี่รถไม่ได้ขี่หรอก
ไป ดักข่ายครับทุกคนครับผม
เดินไปละ
เอา
เดี๋ยว เที่ยวอย่าเพิ่งมานะ นี่คือ
สวัสดียามเย็นครับดีเจพายุ Channel ครับผมบรรยากาศหลังจากที่ ฝน ตกลงมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับผม รู้สึกว่าลม เริ่มโยกนะฮะ เป็นธรรมดาครับเมื่อเข้าสู่หน้าหนาว ก็จะเป็นช่วง ฤดูหาปลา ในวันนี้พาทุกคนไปลงข่ายกันครับผม ปลาอะไร
ปลาหมอ
ปลาหมอ
อายุดักเลยลงตรงเนี้ย
โอ้ย
หัวมันไม่โตอ่ะ
ตัวไม่ใหญ่ ปลาหมอกำลังมัน จังจัง โอ
ตาย้ว่าตั้งครึ่งกิโลเนี่ย
ติดดี ติดดีเนี่ย
ติด
ลมมันโยกไง
แต่ว่าธรรมดามัน ขายมันแค่3 เซนไม่ดีอะมันเล็กไป
กี่เซนนะ
3 เซน
3 เซน
ถ้าไม่ดีสักสี่
แสดงว่าปลาตัวใหญ่ก้อยลุงเที่ยวอยู่งี้ลุงเที่ยวมาแล้ว เรียกลุงเที่ยวดิ ลุงเที่ยว มาลงข่าย มาแล้วทีมงานลงข่าย
เก็บเลยครับ
เนี่ยได้จะครึ่งกิโลได้มั้งเนี่ย
เออ
หมอ
ปลาหมอด้วยปลาช่อนด้วย
ก็ถ่ายมันไม่ได้ยาวเนี่ยแข็งว่า
ถ่ายแม่
ปาก225 บาทนะเนี่ย
ไหนไปถึงไหนเนี่ย
เนี่ย 200เนี่ย 250 เนี่ย
นี่อ่ะหลักเนี่ย
จากหลังนี้ไปเนี่ยนะ
ไปเนี่ย205 225 บาท
เนี่ย250มั้งเนี่ย
250ไอ้ขายอะไรอะ
25 หรือ 50ก็ไม่รู้แหละ
ของยายบัวเปล่า
ไม่รู้ว่าใหญ่บัวหรือไม่ใหญ่บัวก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปดักตรงไหนอะ
200 200 240
ไปนะ
โอ้ยไหนดูดิถ้าว่าไอ้ขายตรงอย่างนั้นมันก็จะถูกขายอย่างนี้มัน นี่พระมาทำอย่างนั้นล่วง อีนี่มันทำท่าเหมือนมันจะใหญ่วะอีโน่นมันตัวมันเล็กกันเนี่ย
นี่40 ตา
นี่ก็40 ตาที่เอามานะ นี่ก็ใหญ่บัว
ติดไอ้หมอ
มีทุนด้วย
เนี่ยติดดีเนี่ยอย่างเงี้ย
นั่นแหละนะ ไอ้หมอเล็กอะ
เอ๊ะไปซื้อตั้งไหนเนี่ย
น้องไผ่
ร้านแสงฟ้ามา
เนื้อ เนี่ย3 เซนครึ่งกำลังสวยนะโนมัน3 เซนทวนไม่ดีนัก
อย่าเขาอ้อนออดจะให้กูไปซื้อ
เนี่ยมันเอ๊ะ มาตัวมันก็เล็กก็แหละแต่ว่าถ้าห่างสัก4 เซนมันก็จะรอด
ไม่ไปไง
ยังไม่ถึงเวลาลงมา
มา
เออติดดีวันเนี้ยตั้ง
นะ
เกือบโหลนะเนี่ย
แกเพิ่งมาลงเองวะเนี่ย
ใช่ใช่เพิ่งลง
เออ เพิ่งมาหลงกันเนี่ยซื้อไปซื้อหมาก็มาหลงไงหมาหลงจะ3 โมงแล้ว
เออ
เอ๊ะแต่พาติดดีวะ
แม่ก็เอาไม้อะไรมาก็ไม่รู้
ไม้ยาวเกินไป
เออมัน
ไม้ยาวกัน
ก็ดีกว่าไปซื้อเขาว่ามันได้กินตลอดเลย
ใช่
แหมซื้อเขาเนี่ยโหลละ30-40เนี่ย
ดูอายุ
เอาไป
หลายโหล
ไป
ดิขึ้นไปดิ
ไม่เอาเดี๋ยวหนูเดินไป อายุถ่ายรูป
เดินไกลนะ
ไม่ไกลหรอกหนูเดินเอา
วิ่งเลยออกกำลังกาย เฮ้ยในนี้ ทำไมมันเอี่ยมแล้วเนี่ย
ฮะ
ปล่อยเขามาทำความสะอาดแล้วนะ
ไอ้
เขามาสูบน้ำ
ผานเขามาหลงแล้วที่นะ
โอ้โห เกลือมาตกเบ็ดตรงนี้
นะเดี๋ยวหลงตรงนี้เนี่ย หลงนี่ไปเลาะแถบนี้ไอ้ผานมันหลงเลาะไปแถบโน้น30 เมตรก็ลงแหละไป ถึงหลินป่าเท่านั้น
โอเค
น้ำเบาเยอะนะ โอ้ยไปหมาเขาไว้
ถึงที่จะลงข่ายแล้วนะครับ ให้พี่เขียวลงตรงนี้ มีหลักข่ายอยู่ตรงนี้มีหลักข่ายอยู่วิ่งไปนู่น ได้ไหมเกื้อ ไม่ได้เลย เกลือตกปลาอยู่ตรงนู้น คลองหลังบ้านนะครับ เวลาน้ำมาก็ เนี่ยฮะพอได้หาปูหาปลา หอยเชอรี่ก็มีนะเนี่ยแถวเนี้ยแถวน้ำไหล อ่ะก้อยลงเลย
จะลากขาหนูไปลงน้ำอะ ไม่เอานู่นตะพานเขาลงมา
ไม่มาไงพี่ผ่านนะ
เดี๋ยวมา
ไม่มาเดี๋ยวลักปลาพี่ผ่าน
ไหนเขาดักตรงไหนเขา
เนี่ย
หลักเลย
เห็นหลักอยู่เนี่ย
ใช่ไม่รู้นะ
หลักไอ้เก่ามันที่มันดัก
อ๋อเมื่อวานเขาดักนี่ฉากเล็ก
เนี่ยมันดักจากนี่ไปนู่นไปนู่น
หน้าร้อยหลักยังอยู่เลย
เออ เดี๋ยวกูจะหลงตัดเนี่ยให้ปล่อยให้มันล่องนู่นน่ะในผาน
ก็นี่เข้าไปนี่ไม่ใช่เลย
เออเดี๋ยวกูจะไปอย่างงี้ออกนู่น
ดักไปเนี่ย
ไม่ต้องลงนะไอ้หลง
ไปนู่น
รอสะพานก่อนไม่ต้องลงไป
แล้วจะลงยังไง
ก็ลงไปนี่เนี่ย
เตรียมจะลงน้ำแล้วจะ น้ำลึกนะ ไม่ต้องกระโดดไปนะ <laughs> ไม่กลัวลุงเดี่ยว
มันไม่ต้องสะเอะไม้นะ
มันเคยกระโดดกับสะพานไง
มีกิ่งไม้วะ
มันฉลาดนะเห็นอย่างเงี้ย ไอ้นางเสือ
เออตรงนี้มีกิ่งไม้ที่ผมเกาะแทบตาย
น้ำ ไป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 เล่นน้ำเขานู่นเชื่อหาปลา
พี่พานก็ลงเลยเดินตรงไหนนะ
นี่แล้วกูไปนี่ไป
เริ่มจากหัวนี่เหมือนกัน
แล้วก็ไปโน่นเลาะๆโน่น
ความยาวเท่ากันนะ
เออแกก็ปักเนี่ยใกล้ๆกันนี่นะ
โอ้โหพันเอาออกแล้วไงนะ <laughs> เน็ตพัง ตะข่ายพัง
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ๋อเล่นอะไรเนี่ย
ไม่เกียมจะเล่นน้ำแหละ
อืมอืมอืม อืมอืม
ไอ้ หลง
อืมอืม
ไปนู่นมันก็โดดน้ำสะพานไปแล้วไปเลย ไม่ลงไม่ลงเปื้อน
โอ้แม่ง
อู้ไปไป นู่น ไป
ยังไม่ได้หา
สะพานลง ผ่านลงแล้ว
ลุงพาเรียกมันดิ
เงินมันเลยอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ ดูเงื่อนมันตัด
มาวุ่นวายนู่นไปนู่น
เหมือนมั้งอ่ะ หายมันตัดไปด้วนเลย
ใครอะ
ก็ร้านเนี่ยมันทำท่าแบ่งมันตัด กลางด้วนเลย
แก
เออไอเนี่ยดูดิ
โอ้ยเกงขาดแล้วมั้ง
หาเงินไม่เจอ
ไปงุ่น อย่าไปกินหนังนั่นนะ
นะครับช่วงนี้ดักข่าย หาปลา
เรียกไอ้หลงไปด้วยสิเนี่ย นั่นมันจะตามลุงผานแล้วนะ เอาเลยกระโดดเลย
เอาดิเอาดิ โดดโดด
ตุ้ม
อย่านะ อย่า
ไอ้ขายนะมึง
หาเรื่อง
มันตามลุงผานถึงขนาดลงน้ำอ่ะ
ดักรีบมันก็กระโดด
มันชอบเล่นน้ำมันดิ
รอบที่สองใช่ไหมพี่ปานเนี่ยที่ลงรอบเนี้ย
เออ
เมื่อเช้านี้ได้ไปประมาณสัก5 โล
3 โลครึ่ง
3 โลครึ่งติดใจเอาไปรอบนึง
นั่นน่ะ ร้อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะโดดตามกันแล้วพี่พัน
ตามว่าจะตาม
เอาเลยโดดเลยโดดเลย
ไปเถอะมันจะมาลากขาหนูลงน้ำไม่เอา
หมาจะโดดตามพี่พัน อุ้ยไหนแกบอกน้ำไม่ลึกอ่ะนะเอาครึ่งเอว
ตรงนี้ไม่ลึกหรอกนู่นนี่
ครึ่งเอวแล้วน่ะ
ครึ่งเอวเลย
เนี่ยลึก
ไปแล้วเคียงอกแล้วน้ำ
เออไม่เหี้ย
ไม่ลงเราไม่ต้องมาลากขาไม่ลงไม่ลงลงไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็น นู่นลงไปนู่นนู่น
ไป
ฮะ
เดินเอาไอ้ไม้นะมาให้อันนึง เรียงลงมานี่
ไม่
เนี่ยไม้เนี่ย
ไหน
อันเดียวไง
เออมาอันนี้ก่อน
ผมเจอเลอะแล้ว เดี๋ยวดึงไม่ออกเจ็บไหน
เอาขึ้นเลย
มีด เที่ยว โยนลงไปอะ
เออปรุงมาฮะ
พุ่งเหรอ
เดินมาให้กูเนี่ย
จะถึงไหมเนี่ย
เออ
ฮะ โอ้โหไม่ถึงนิดหน่อย
เฮ้ยมันจะไปไหนปลามันจะไปไหน
สะอึกไม่หายเลยทั้งวันเลยเนี่ย ไข่กี่เซนนะ
3 เซนครึ่ง
นี่มึงดูว่าลึกไม่ลึกอะขนาดไม้นี่ก็จะสุดไปเห็นไหม
นี่
เรามึงดูสิ
ตรงนั้นไม่ลึกนี่นะตรงนั้นน่ะมันลึกตรงนี้บ่อมันอยู่นี่
นะ ลึกไม่ลึกก็มึงก็ดูสิ
มันหาลูกพานแล้วนะ
มันหาลูกพี่มัน หาลูกพี่มันไม่เจอ มันจะโดดน้ำตามลูกพี่มัน
ตาม
มันชื่ออะไรตั้งชื่อให้มันยังเนี่ย
ไอ้หลง
ไอ้หลง
ก็มันหลงมาไง
โอ้โห
ชื่อหลงเลย
ตั้งชื่อให้มันหล่อๆแล้วหน่อยกันไหม
โอ้โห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  น้ำลึกลงเดียว ไปเลยหลงลงไปอายุปล่อยมันเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปโดด
ถอยมันจะไปหาลุงพานเปล่า
โดด โดด
โอ้โหไอ้พอผ่าน
นู่นไปงูเลยเดินอ้อมไป
ลึกไง
ฮะ ไอ้จะหาไม่ลึก
ตรงนั้นเขาขุดเอาดินมั่งตรงนั้นน่ะ
เออ
เจ็บ
เดี๋ยวตอนเย็นมาดักไว้ ตอนเย็นมาดักไว้ก่อนแล้วก็ตอนเช้ามากู้ ตอนเช้ามากู้กี่โมงพี่พันธุ์
6 โมง
6 โมง6 โมงเช้า เดี๋ยวตอนเช้าพาทุกคนมาดูอีกรอบนะครับผม ว่าพรุ่งนี้จะได้ปลา ขนาดไหน กลางคืนไม่เลาะใช่ไหม
ไม่รู้หรอกหมาตกน้ำตายจริง <laughs>
เออคืนไม่มีไฟ
หมาถึงก็ตกน้ำตายดิ
แกต้องเอาไอ้นั่นน่ะมาด้วยกระติกอะ กระติกมาลอยคอ
เออมันมีอันเดียวที่ จริงๆมันต้องมีสองอัน ถ้าช่วยหัวเราะกูแทบตายเมื่อวาน
อืม
เรามองไม่เห็นพันแล้ว
กูเอามาอันเดียวกู
ไม่ลงไปแล้วลงไปเดินอยู่นั่นแหละไอ้ลิง
หมามันขุดมันเข้าห้า มันจะไปกับทาง
ปึ๊บ
มากันยังไงอีกแล้ว
ยังใหม่อยู่ที่แกะยากนะ
ไม่ได้มันมัดมาเนี้ย
ไม่แกะ
ช่องฝายน้ำขาด
ก็แกะให้มันเรียบร้อยก่อน
เอามีดอีกหรือเอาไปเก็บแล้ว ก็ลงไปใน
ก็ได้ไกลเหมือนกันนะ30 เมตร เท่ากันมั้งของพี่พันธุ์กับของแม่
เออก็บอกให้เหมือนกัน
น่าจะเท่ากัน ทุ่งนา
เลย สุดแล้วนะ ก้อยเดินมางี้ก้อยเอาไม้มา
กี่อันนะ
อันดึง
ก้อยเอามาให้ลุงด้วยอันนึง
เหลือ3 อันเนี่ย
เออมาหมดเลยนะ
เออพอ
ปักตรงกลางบ้างอะไรมา เผื่อมันหย่อน โอ้โหนี่ถ้าเกิดว่า ดักนี่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ ทิ้งปากไว้ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดเขาเข้ามานี่คือออกไปไหนไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ ตายคาที่
ตายคาที่
<laughs> ออกไปไหนไม่ได้ตายคาที่ ไปก็ตายออกก็ตาย
บอกว่า ตอนนี้ล้อมไว้หมดแล้ว
ลองไปหมดแล้ว
นั่นนะฟังเสียงดิ
ปลาเยอะตรงเนี้ย
ฟังเสียงปลา
เออมันอยู่ในเลอะเนี่ย
โยนเลยนะ พาระวัง
เออไปทางนี้
เนี่ย ได้ยินปลาอยู่เนี่ย
ส่งมาลุงเสี่ยว
อ๋อนั่นมาให้กู เนี่ยอันเล็กอะ
เสียงปลาโดดแบบปุ๊บปุ๊บ
ขนมอะไรเนี่ย
ปักแบบเซียนเขาปักกัน
แบบกระแทกกระแทกครับเนี่ยกระแทกกระแทกกระแทก
ปักแบบเซียนเขาปัก เมื่อเช้านี้ได้ไป3 โลกว่าติดใจ นี่
ไอ้เมื่อวานนี้ยังไม่เสร็จเลยติดกันเป็นแถวเลย
เป็นสูตรใช่ไหม เนี่ย เป็นสูตรใช่ไหมวิทน้ำ
นะปลาตะคงปลาตะเขา
ไม่แน่นะปลานี้ก็ติดแล้วเนี่ย
ถ้าติดลงยุบยับยุบยุบยับยับแล้ว
ปลาสุดจังวะ
เดี๋ยวโน่นดึกดึก รู้เรื่อง
ปลามันต้องขึ้นมานี่แหละจากข้างหลังอะจากข้างหลังตรงนู้นอะ มันจะ
เมื่อเช้านี้สงสัยมันจะติดแบบ
วิ่งทวนน้ำ
ตีสี่ตีห้าปลายังไม่ทันตายเลยเป็นทั้งนั้นเลย
ก็กัดลงแป๊บเดียวได้อยู่
ใช่
ตายไม่ตายส่วนน้อย
แต่ว่าปลามันมาตอนเช้าไง ปลาวิ่งตอนเช้า
กะว่าโอ้โหแม่งเอาไปไม่ไหวแล้วว่าเมื่อเช้านี้ตัวนี้น้อยก็แบนหนักชิบหาย ปวดแขนเลย ก่อนจะลื้อเสร็จ
โอเคครับ เรียบร้อย คลิปนี้พามา ดู
เนี่ยติดแล้วเนี่ย
ดักปลานะครับ นะปลาติดแล้ว ปลาติดแล้วปลาติดแล้ว
อายุ มันจะกระโดด
อะไร หมาเหรอ
ทำท่าแล้ว ตรงเนี้ยปลาผุดเยอะกว่าเขาอะ
มันเห็นลูกพี่มันไม่ขึ้นสักทีน่ะ บอกลูกพี่ลูกพี่ไม่ขึ้นสักที
เนี่ยปลาติดแล้วเนี่ย
ปลามันอยู่ที่เลอะนะ
ไอหมอเนี่ย
นอนนั่น
มันติดด้วยแล้วติดหญ้าด้วยที
เอาหญ้ามาพันด้วยไง
มันวิ่งไปหาหญ้า
ตรงนั้นนะยามันจะเยอะ โอ้ไม่เหี้ย แล้ว
นี่ติดปลาแล้วลูกพาน ตัวนึง ปลาบ่ออะไรไม่รู้ปลาบ่อเล็ก
ก็ปลาหมอทั้งนั้นเลย
หมอที่นึกตกมันเนี่ย
ติดแล้วน่ะ2 ตัวน่ะ เอาลงน้ำแล้วไปหาลง
เดี๋ยวมันว่ายไปทางนู้นแหละไปดูดิ มันเคยไป
เฮ้
นั่นไงโดดแล้ว
หายไปกินไก่หินได้หา
กระโดดแม่งเลยไปไหนอะนะ
มันมีช่องของมันมันเคยไปทางนั้นแหละ
ไปขึ้นทางนู้น
เออ
ลงน้ำตัวอย่างเล็กอะ
แม่ง
ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยปลาตรงเนี้ย เอาไอ้เชี่ยมาคนเดียวเหรอ
ไว้ผาจะยาวหน่อย
เออของผมยาว150หินเนี่ยแมงผมจิ๊บหาย
เราลืมว่าตอนแรกเขาส่งมาทั้งหมด
ครับแม่ง
ได้ไหมเกื้อ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย นี่พนักงาน
ก็ไม่น่าให้นั่งคนเดียวเนาะ
เวียงเบ็ด
เนี่ยติดได้ผาหนึ่งนะแกะ
แล้ว
นะ
เกียร์ มีอะไรกัน
เฮ้ยมันเปียกนะ เดี๋ยวไปเล่นกับเขาเพื่อน
แต่ตรงนี้ไม่ติดเดี๋ยวไปท้ายๆกันพรุ่งนี้
โอเคครับ ตอนนี้ก็ ลงข่าย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาดูนะฮะในตอนเช้าครับนัดกันไว้แล้วครับประมาณสัก6 โมงเช้า ไม่เกินนี้ เดี๋ยวมาดู กันว่าในช่วงเช้า จะได้ปลาไหม
เดี๋ยวเดินไปไหนนะ
ป่ะ
ได้ได้แน่จะได้น้อยได้มาก
สำหรับ ตรงนี้เรา กลับบ้านกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะครับว่า จะได้ปลาหรือเปล่า ปลาก็
อังเที่ยวไม่กลับไง
ให้ขับ
อังเที่ยวไม่กลับเหรอ
เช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  ชาโค ชาโค นี่มาอันนี้มาเร็วมาเร็วทำไมจมูกมันเด่นๆไงล่ะ
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
นี่มา
เมื่อกี้ตกหลังคา
ชาโค นี่มามานี่เร็ว ชาโคมันกลัว
ตัวคล่องว่ะ
มาดูผลผลิตที่ ไป อ้าว ก้อยไปโดนอะไรมาข้างหลัง
ไอเนี่ยมันกระตก กระท่อมอะ
กำลังแกะปลากันนะครับผม เมื่อวานนี้ได้เยอะไหมแม่
น้อยกว่า วันนี้ได้เยอะ
วันนี้ได้เยอะกว่าเมื่อวานไหม
แกะยากหน่อย ติดอยู่นะเนี่ย
ค่ะ
แกะ
แกะเสร็จแล้วแล้วไปลงต่อ
อืม
ดูแล้วต้องรู้ เก็บไปดูบ่อย
พันกันอะ
มันยาก
ถ้าลงเป็นนั่นลงแล้วนะลงไม่เป็นนะดิ
ว่ายน้ำเป็นมั้ยล่ะ
น้ำลึกนะตกคอพี่เพียวอะ
นะ นักเปิด
มันก็กำมังลอยนะ แกะไม่ได้แล้วทีมีตัวเนี้ย ยาก
งานแกะเนี่ย ตัวนี้ตาย ปลาตายแกะง่าย เฮ้ยปลาเป็นแกะง่ายกว่าปลาตาย
อืม <laughs> พันเนี้ย
เยอะนะเนี่ยวันนี้เนี่ย
แล้วก็ ดูเยอะๆก็บอกว่า
มีแต่ไอ้หมอ
อันนี้ทำไมจะเอาได้ เนี่ย
ใช้ผ้าจับเลยแหละ ปลาดุกอะ
โอ้โหปรากฏ
ไอ้กดไอ้ดุกนะ
ปรากฏหรือปลาดุก
ยังทางนั้นเลย กูจะเอาได้หรือเนี่ย
ผ้านะเดี๋ยวจับให้เพราะว่าต้องใช้ผ้านะ
เนี่ย
เมื่อวานแม่โดนปลา ทิ่ม
มันที่มึงตะวันกูยัง มันดูดเมื่อวาน
ไอ้ซาโคนสะดุ้ง นี่มา นี่เล่นเป็นปะ อันนี้อ่ะ
ตกหลังคาหงอยเลยอะไม่ซนเลย
จะตกว่าใส่ก็มา โอ้
ไม่ต้องมาเลียเลยเมื่อกี้นี้ทำขู่ฟืดฟืดฟืด
อืม ปูละ
มานี่มา มานี่ดู
มันพื้นนึกดักอย่างนี้ไง
จะคู่
วัดแล้วเอาไปตากทำงาน
แมวตัวนี้หลงมานะเนี่ย
หลงมาอย่างผอมอะ ผอมแห้งเลยอะ วันแรกอะ
แล้วหรือ
กินแล้ว
ไม่อ้วก
ข้าววัดไว
ไหววันเนี้ย
2 โมง 2 โมงกว่าแล้วมั้ง คนก็นานเหมือนกันอะ
จริงๆแล้วนะครับผมจะต้องไป
ได้โหลกว่านู่น
ถ่ายคลิป
มันเที่ยวได้ไหมน่าใส่อะ
เมื่อวานนี้นะครับ
ได้
แต่ว่าคลิปนี้เป็น
เราใส่นิดได้
วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับผมนะพอดีว่า
ไหมปลาขายแล้วนี่ตัว
คลิปเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าผมเป็นไข้
ปลาขายมันตัวใหญ่ ปลาตรงนู้น
ก็เลยตื่นไม่ทันเขาก็ไป เก็บกู้มารอบนึงแล้วนะครับ
ไอ้ผานหมายมึง
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่า วันนี้ก็เป็น
ได้ไม่ตะพานได้อยู่
ได้วายก็ได้โหลมั้งตอนเย็นนะไปรอ
วันที่ 2นะครับ
นะ
เมื่อวานก็น่าจะได้อยู่ประมาณนี้แหละ
เน่า
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ
ติด
กับบรรยากาศวันนี้ฮะ พาทุกคนมา
เราไม่ได้
เที่ยวเลาะๆบ้านนะครับผม
สุกแล้วมั้งโห
ไปลงข่ายไปดักข่ายกันมาตอน
ข้างหลังมันละ
หลังไม่ติดหรอกมันก็ติดได้
เช้าก็มาแกะ
ติด
นี่แน่
นี่ตายแล้วอืดมันจะแข็งเลย
ปลา แล้วก็ในช่วงเย็นก็ไปลงใหม่
หลายตัวด้วยหนู
ก็จะประมาณนี้นะครับ
อืดละ
มันอ้วนมันอ้วน
สงสัยติดเมื่อคืนเนี่ยเนาะอันเนี้ย
ติดตัวข้ามนะ
ถ้าติดหัวค่ำมันก็จะตาย
นี่มันตาย
ติดตอนดึกก็ตาย
โหนี่
โอ้มันก็มากินมันไม่เห็นติดวะ ดีมันไม่ติดไข่กูเนาะ โอ้
กัดอะดิ
มันอยู่สูงมั้ย
มันก็ขึ้นมากินปลากูได้
ของผมมีตะปู มาตายเขาเยอะแยะหมด
แล้วก็โดดลงไง
ยาย หลงไข่เองเลยไงเนี่ย เออ
มันไม่ได้ขึ้นเก่งเหมือนพวกอีสามอีห้าหรอก
มานี่ดิ มานี่มา
อีสามมาขึ้นเก่ง
มาเร็ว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 
ยายระวังขึ้นน้ำไม่ได้นะ
มาเร็ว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  มา นี่เร็วเร็ว เร็ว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 เออมาฮะ
บอกได้ไปดักเองเนาะเอาให้ลูกให้สาวเขาไปดักให้
มานี่ ไอ้กระโปงนม
อย่างนั้นคือ
ไอ้นุ่มกระโปงไอ้กระโปงนมไอ้นุ่มกระโปงทำไปโหลย
โอ้โห
ไปโหลยให้มันเข้ากินหลำกินอะไรเยอะ
นี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมา
หาย
ปลากระซิวซ่า
ตายละ
ซ่าปลาช่อนงับมัน
หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวตัวนึง
ไอ้ผ่านว่าจะไปดักเมื่อวานนี่ไปไงรู้
เดี๋ยว
ไงไปดักโน้นมันตายโน้น
ยังเพราะว่ามันอีตัวเน่าออกยัง
มันได้ป่ะ มาดักเอามึงป่ะ
เนี่ยขี่รถวิ่งถึงไม่ต้องเดินไม่ไปแล้ว
เนี่ยเที่ยว
ฮะ
ไอ้ผ่านมาดักกับมึงป่ะ
เออก็ไปดักตรงหน้าไฟผม
เอาไปโน่น ที่ตรงนี้ไม่เอาแล้วว่า
ตรงนี้ไม่ได้ลง
เพียนเนี่ย
ซื้อไข่สักบาท
โอ้ยมันหาที่ลงค่อยได้แล้วมันลก
เอาไปชั่งนี้
ตั้งอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวหรอก
ไม่รู้
เอาถือดูนะ
ลากเรือไปมั้ง
ตั้งไงอ่ะ
ถือดูหน่อย
ถ้าขนาดเครื่องขัดยังไม่ค่อยจะขัด
ผลผลิตหนึ่งคืนเอ้ยไม่ใช่ผลผลิต ที่ไปดักปลามาได้หนึ่งคืนได้ประมาณสัก โล นึงได้มั้งเนาะ โลครึ่งได้ไหมเนี่ย
โลกว่า
โลกว่า ประมาณส่วนมากก็จะเป็น ปลาหมอ ปลาช่อน
<laughs>
ขาดเปล่าวะ
รุ่นเดียวกันเนี่ย
ปลาดุก
ดุ
ปลาหมอปลาช่อนปลาดุก
นี่ก็ตัวผู้นี่ก็ตัวผู้นี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่
ดูตัวเลยตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ
ไอตัวนู้นนะไอ
ตัวไม่ค่อยใหญ่
เป็นอยู่นะ
ตัวข้อแก่มันนะที่ผายงูเห่างูเห่ากูไล่อยู่เนี่ย
โอเค อันนี้ปลากด นะ
ใช่
นี่ปลากด
ไม่ใช่แค่แหยงอะกด
ปลากดน้อย
นี่หมอ
ปลากดน้อย
ก็
ปลาหมอ
ช่อน
ช่อนน้อย
ได้ทุกปลา
ครบทุกปลาเกือบปลาสร้อยปลาซิว
ตัวดำนี้เปล่า
ขาวไม่ได้
ปลาขาว
มันไม่ค่อยให้ขาวไงตัวดำอ่ะ
ขาวไม่เอา